สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชดาวจางวังกรคุณหมอพริตตี้เองนะคะค่ะสำหรับปัญหาหญิงวันนี้คือจำเป็นหรือไม่ที่ต้องใช้น้ำยาล้างน้องสาวค่ะ ค่ะกับคำถามที่ว่าจำเป็นไหมที่ต้องล้างน้องสาวด้วยน้ำยาน้องสาวในที่นี้ไม่ใช่น้องสาวเป็นคนนะคะแต่หมายถึงอวัยวะเพศของผู้หญิงเรานั่นเองอ่าคราวนี้ค่ะต้องมาดูก่อนว่าอวัยวะเพศของผู้หญิงเราเนี่ยค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือที่เรียกว่าค่า พี เอช นั้นคืออะไรยังไงก็คือค่อนไปทางกรดค่ะในอวัยวะเพศของคุณผู้หญิงเนี่ยเราจะมีการสร้างสารคัดหลั่งมีการสร้างควบคุมนะคะให้มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างค่อนไปทางกรดเพื่อที่ว่าจะได้ติดเชื้อยากนะคะเป็นเสมือนปราการไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยมายุ่งมาทำร้ายได้ง่ายอ่านึกออกกันนะคะคราวนี้ค่ะการล้างทำความสะอาดเนี่ยเราก็อยากจะล้างทำความสะอาดให้ดีใช่ไหมคะแต่หลักการก็คือว่าถ้าจะล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ยมันจะเสียสมดุลไม่ได้นะอย่างบางคนเนี่ยใช้สบู่ใช้น้ำยานู่นนี่นั่นแต่ผลิตภัณฑ์ล้างทำความสะอาดทั่วไปเนี่ยนะคะที่ทำหน้าที่ชำระล้างร่างกายเนี่ยต้องบอกว่ามีค่า พี เอช ค่อนไปทางเป็นด่างคราวนี้ถ้าเราเอาผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาใช้กับอวัยวะเพศหญิงนะคะซึ่งค่าค่อนไปทางกรดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้ค่า พี เอช ตรงนี้เปลี่ยนไปได้เมื่อเปลี่ยนไปจากกรดจ๋าๆที่โอเคควบคุมสมดุลได้ดีมันก็จะค่อนไปทางกลางขึ้นซึ่งตรงจุดนี้แหละจะเป็นปัญหาว่ากลายเป็นทำให้อวัยวะเพศของผู้หญิงเนี่ยติดเชื้อได้ง่ายอ่ะคราวนี้แล้วเราจะทำความสะอาดกันยังไงดีนะคะวิธีการทำความสะอาดนะคะในทางวงการแพทย์เนี่ยเราแนะนำว่าจริงๆใช้น้ำล้างนะคะก็คือใช้น้ำชะล้างทำความสะอาดจากนั้นใช้กระดาษทิชชู่นุ่มๆเนี่ยเช็ดนะคะให้แห้งไม่ใช่ให้ปล่อยอับชื้นลุงลังลุงลังแบบน้องๆนึกออกไหมคะคือเราจะต้องแบบเหมือนกับพอล้างด้วยน้ำฟลัชออกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็มาซับทำความสะอาดกันจากนั้นค่ะก็คือสวมชั้นในตามปกติแต่ถ้าบางท่านเนี่ยต้องการบอกว่าอยากจะล้างเป็นพิเศษเช่นช่วงที่มีประจำเดือนรู้สึกแบบคาวเหม็นจังเลยจะทำยังไงดีนะคะวิธีการก็คือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้อาจจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มที่เขาออกแบบมาเฉพาะเพื่อที่ทำความสะอาดอวัยวะเพศใช่ไหมคะแต่ว่าก็ต้องระวังค่ะว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมีค่า พี เอช เนี่ยนะคะค่อนไปทางกรดอย่างที่หมอดาวว่าไหมนะคะเพราะไม่อย่างนั้นค่ะจะกลายเป็นเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการที่ค่าสมดุล พี เอช เปลี่ยนแล้วก็ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายเนาะคราวนี้การสวนล้างช่องคลอดถามว่าจำเป็นไหมจริงๆต้องบอกว่าอวัยวะเพศเนี่ยก็คือล้างภายนอกก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องไปชำระล้างอะไรกันมากมายขนาดนั้นเลยนะคะก็เวลาที่เราเข้าห้องน้ำขับถ่ายทั่วไปก็คือทำความสะอาดให้ดีทุกครั้งนะคะแล้วก็ถ้าช่วงที่มีประจำเดือนเปลี่ยนผ้าอนามัยก็ทำความสะอาดด้วยก็จะดีมากนะคะแต่ไม่ต้องถึงขนาดโอ้ทุกหนึ่งชั่วโมงต้องไปล้างต้องไปล้างไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะค่ะก็ สำหรับตรงนี้นะคะก็ขอให้พวกเราค่ะใส่ใจดูแลกันอย่างถูกต้อง เพื่อที่จะได้มีสุขภาวะที่ดีแข็งแรงในเรื่องของอวัยวะเพศหญิง หรือก็คือน้องสาวของเรานั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็ฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ และถ้าใครอยากจะติดต่อกันโดยตรงนะคะ คิดถึงกันก็นี่เลยค่ะ Line Eternity Clinic ค่ะค่ะ และอย่าลืมนะคะ ปัญหาหญิงให้คิดถึงหมอดาวคนนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ